นะครับ
ก็คือเปิดหัวหน้าจอ
ก็ เวลาเรา เรามาที่ Home ก่อนนะครับ
ครับ
ตอนเรามาที่ Home เราก็จะเลือก แอปพลิเคชันเราก็จะเลือกอันแรกคือเราเลือกไอ้ Miracast นะครับ
ครับ
ปุ๊บให้พี่เลือกตัวนี้นะครับ เอ็ม ดี ไปยัง เอช ยู นะครับ
ครับ
ทีเนี้ยเครื่องนี้มันก็จะพยายามหาเครื่องโทรศัพท์พี่
อืม
ครับ
ก็กดอันนี้
พี่ก็ไปที่สะท้อนหน้าจอครับสะท้อนหน้าจอที่เครื่องพี่
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอ่าอย่างเงี้ยครับ พี่ก็กดตกลง
ครับ
ตรงนี้ เดี๋ยวเวลามัน ก็ พี่ก็เน็กเน็กเน็กอย่างเดียวนะครับกดถัดไปอย่างเดียว
ครับ
อ่าครับอันนี้ก็คือ ติดแล้ว ลองเล่น YouTube อีกทีก็ได้
อืม
พี่ลองกดปุ่มปรับเสียงให้ผมเพิ่มเสียงได้ไหม โอเค เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้ แล้วทุกอย่างที่พี่ทำงานที่โทรศัพท์ มันก็จะ มันมีหน้าที่สะท้อนอย่างเดียว
ครับ
สะท้อนขึ้นมาที่นี่นะครับ
แต่โทรเข้ารับสายก็เหมือนเดิม
ปกติคือบลูทูธอะไรพี่ก็เชื่อมต่อมันปกติแล้วทีนี้
ครับ
Google Map ก็เหมือนกัน
โอเค
ก็พี่เปิดตั้งที่นี่เลยว่าจะไปกรุงเทพอะไรก็
แล้วถอน โอเค
มันก็จะขึ้นนำที่นี่มันก็จะใหญ่ขึ้น
ครับ
เสียงเสียงมันก็จะออกที่ลำโพงทั้งหมด
ไม่ต้องใช้นี้แล้วผมสบายแล้วพี่
<laughs> อันนี้ไม่ไม่ไม่ต้องใช้เลยครับ
<laughs> ครับ
อ่า
จอมันก็ยังไม่ เอช ดี เท่าไหร่แต่ว่าก็โอเค
ก็เป็น
อืม
ครับประมาณประมาณแบบนี้
เจ็ดร้อยยี่สิบ